พร้อมครับ
ห้าคะแนนหนึ่งสองสาม ครับเสิร์ฟก็ดีแบบนี้ออกได้ก็ได้
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับเสิร์ฟไปที่ขาขวาจีนแล้วขวา โอ้โหโดนแล้วครับไปเล่นอะไรก็ไม่รู้
นาวินได้แต้ม ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
อี เทวกุลได้แต้ม หนึ่งเท่า
ยกไม่ดีครับมีอาการเกมนี้มีหัวแน่นอนแล้วยังไง ต้องขาดครับต้องฉีกโอ้โหมาไหม
เทวกุลได้แต้ม
สองต่อหนึ่ง
นาวินได้แต้ม สองเท่า
สองเท่ากันลูกจะแพ้ไปที่หน้าขวาจีนดอนยกมาแล้วโอ้โหยังเป็นปัญหา
เทวกุลได้แต้ม สามสอง
สามต่อสองครับ
นาวินได้แต้มสามเท่า
สามเท่ากัน ยืนรับสบายยกมา ยืนรอบ
เทวกุลได้แต้ม สี่สาม
สี่ต่อสาม แรกวันที่ขาซ้าย ดาวินหมื่นหาโบโดนเดียว
เทวกุลได้แต้ม
เทวกุลครับ เคาน์เตอร์แอค
ห้า นาวินได้แต้ม ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับแรกมา โอ้ นาวิน ดอนไม่ข้ามเอาแล้วครับ
เทวกุลได้แต้ม
ตัวทีมมี
หก
สี่ต่อหกกระแทกไปที่หน้าขวายังไง
ออก
โอ้ กรรมการของเราชัดเจนดีเหลือเกินครับ
เทวกุลได้ เจ็ดสี่
เจ็ดต่อสี่
ออกนาวินได้แต้มเจ็ด
ห้าต่อเจ็ดครับวิ่งกระแทกไปที่ขาขวาชัดเจน โอ้โห กดดันตัวเองมากเลย
นาวินได้แต้ม หก
ตัดขวามาครับไม่ดีโอ้โห
เทวกุลได้แต้ม แปด
หกต่อแปดครับ กระแทกไปที่ขาซ้ายคืนรับสบายยกมาลูกนี้ โอ้มันต้องอย่างนี้ครับล่างตะกร้อครับ
เทวกุลได้แต้ม เก้าหก
เก้าต่อหก สี่ กระแทกมาที่ขาซ้ายนาวินไหลมาลูกสวยงาม
นาวินได้แต้ม เก้า
เจ็ดต่อเก้ารับดียกขึ้นมาเล่นง่ายๆไหมอืมเนี่ยนะ
เทวกุลได้แต้ม
มาหน้าแบบ
สิบเจ็ด
สิบต่อเจ็ด แทกมาขาซ้ายหาจะมาเข้าข้าม สวยงามนะ
นาวินได้แต้ม
จังหวะสไลด์เอียง
แปดสิบ
แปดต่อสิบ แรกมาที่ขาซ้ายจีนกระดอก ยอดไหม อืมไม่ยอด
เทวกุลได้แต้ม
นะ ลูกแรก
สิบเอ็ดแปด
สิบต่อแปดครับ ลูกแรกมาที่ขาซ้ายดาบปิ้งสอดเข้ามาแล้วก็นี่เลย
นาวินได้แต้ม
ขยับเข้ามาเรื่อยๆครับยังต่อนะครับ มาที่หน้าขายกสวยๆแล้วก็โดนเกี่ยวไหม เกือบเหมือนกันครับดาวทาง
เทวกุลได้แต้ม สิบสองเก้า
สิบสองต่อเก้าครับเทวกุลรักวิโรจน์ อันนี้เกี่ยวมือหนึ่งอุดรนะวันนี้เกี่ยวไหม
นาวินได้แต้ม
นาวินยังเชียนขาดครับนะฮะ
สิบสอง
แล้วก็ เดี๋ยวลูกนี้สวยงามครับ
เทวกุลได้แต้ม
เดี๋ยวด้วยนะครับคุณต้นขาว
สิบสามสิบ
นะครับลื่นครับแต่ถูแล้วนะครับแต่ก็ยังลื่นอยู่
นาวินได้แต้ม
เราเรียนที่รักครับ ต้องบอกว่า
สิบเอ็ดสิบสาม
บนหมดนะฮะ แรกที่ขาขวาจีบรอดสอดขวาเนี่ยหนักเหมือนกันเลยครับ
เทวกุลได้แต้ม สิบสี่สิบเอ็ด
สิบสี่ต่อสิบครับเจอกระแทกมาหน้าตายลงไปครับเอา
เทวกุลได้แต้มสิบห้าสิบเอ็ดเกมในแกนเส้นหลังครับ
โอ้ต้นจีน
เปลี่ยนแดน
ดีครับ
นาวินได้แต้ม ศูนย์ เทวกุลได้แต้ม ดีเทวกุลได้แต้ม สอง เทวกุลได้แต้ม สามหนึ่ง
ลูกนี้รับเนี่ยยกมาแล้วก็สาดลงไปครับ
นาวินได้แต้ม
นี่นะฮะจากจากโรงเรียนประมาณ
สองสาม เทวกุลได้แต้ม สี่สอง สองห้า ดี นาวินได้แต้ม นาวินได้แต้ม สี่ห้า ออกเทวกุลได้แต้ม หกสี่ นาวินได้แต้ม ห้าหก เทวกุลได้แต้ม เจ็ดห้า นาวินได้แต้ม หกเจ็ด เทวกุลได้แต้ม แปดหก เสีย อ้อมเทวกุลได้แต้ม เก้า เทวกุลได้แต้ม นาวินได้แต้ม สิบ เทวกุลได้แต้มเจ็ด นาวินได้แต้มสิบเอ็ด ออกเทวกุลได้แต้ม สองแปด ออกเก้าสิบสอง ออกสามเก้า นาวินได้แต้ม
จีนอุดรเทวกุลเสิร์ฟลุยครับตรงนี้โอ้โห
เทวกุลได้แต้ม
แต่ลูก
แต้มเดียวเกมสิบสี่สิบ
แมตช์พอยต์ของจริงครับจะเข้าชิงเลยหรือไม่จากตรงนี้ยังไง
ออกสี่
ลูกนี้มาจริง
ออกเทวกุลได้แต้มสิบห้า สิบเอ็ดเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
ได้ครับ
ผลการแข่งขันเซตที่สองเทวกุลชนะสิบห้า สิบเอ็ดสรุปผลการแข่งขันเทวกุลชนะนาวินสองต่อ นักกีฬาสัมผัสมือครับ
โอ้โห